มื้อนี้เฮาจะพาทุกคนมาอัปเดตว่าอยู่สวนเฮามีหยังแหน่ทุกคน สบายดีเบิดทุกคนเด้อ เขือที่เห็นนี่ก็คือเฮาปลูกเองกับมือเลยนะทุกคน ก็กระหน่ำตกลงมาแล้วเฮ็ดให้หมากเขือนั้นบ่ค่อยเป็นหมาก ถามว่าเฮาถิ่มบ่ เฮาบ่ได้ถิ่มนะทุกคน พอเบิดหน้าฝนเนี่ยก็จะทำการตัดต้น น้องๆ ปลงใหม่เพื่อจะเอาหมากใหม่นะทุกคน ช่วงนี้ก็คือบ่ได้เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนะ ก็ออกมาฮั้วมาสวนเฮาอยู่หน่อยนึง เพราะว่าฝนนี่คือตกกระหน่ำลงมาอีกแล้ว ว่าสิปลูกสวนคือยังบ่ได้ปลูกนะทุกคน หลังจากที่คือฝนกระหน่ำตกลงมาเกือบทุกมื้อทุกมื้ออีกแล้ว ก็เลยแล่นเวียกเฮือนไปก่อนนะทุกคน ก็เลยบ่ได้เก็บเงินเป็นก้อนเป็นกำนะทุกคน เก็บได้มื้อละ 5 จะบ่มีเงินใช้ก็บ่เป็นหยังนะทุกคน ของกินอยู่สวนเฮาก็คือมีหลายอย่างเลย ประเทศจะล่มละลายเฮาก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างกินตามปกติ เฮาเป็นคนดุคนขยันก็พอนะทุกคน เฮามาเก็บหมากถั่วขายเด้อ บอกว่าได้บ่หลายดอกทุกคน ประมาณ 30-40 พันนี่แหละ เอาเถาะเอาเถาะดีกว่าบ่ได้นะทุกคน ป่าหมากสาลีนี่บ่ ป่าหมากสาลีน้อยๆ ในมื้อนั้น มื้อนี้ก็คือออกดอกแล้ว เป็นหมากแล้วทุกคน เริ่มมีขนแล้ว ก็คือความหวังต่อไปคือการขายหมากสาลีนะทุกคน มื้อนี้เฮาก็ได้หมากเขือแล้วก็หมากถั่วเมือนำเด้อทุกคน บ่เห็นบ่ หมากสาลีเฮาก็เริ่มเป็นหมากแล้วทุกคน ช่วงนี้ก็คือราคาดีแฮงนะทุกคน ใหญ่ไวๆ เด้อลูก ใหญ่ไวๆ เด้อ ตอนนี้พอสิบ่มีเงินใช้แล้ว แก้วมังกรที่เฮาปลูกไว้เองนะทุกคน ประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว ก็คือเป็นหมากแล้ว แก้วมังกร หมากกล้วย หมากหุ่งนี่ก็คือเป็นตลอดปีเลย พอสิได้ซื้อกินนะทุกคนนะ เป็นหมากหุ่งที่ข้อยปลูกไว้คือกันเด้อ นี่เป็นหมากหุ่งฮอลแลนด์นะ แต่เอาไว้กินสุกเท่านั้นทุกคน มันจึงจะแซ่บ ตอนสุกนี่ก็คือราคาแพงเติบอยู่เด้อ แต่เฮาก็ปลูกไว้กินนะทุกคน ได้ของแล้วก็ทำการกลับบ้านเลยทุกคน สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อ